หนูรักพี่นุ่นเนอะพี่นุ่นรักหนูไหมหนูอยากนอนกับพี่นุ่นไงหนูรักพี่นุ่นไงพี่เลี้ยงหวยหนูหน่อย
อือหื อ โอ้ เลี้ยวหัว
พี่เลี้ยว
ไม่เอาเหม็น
ทำไมอะ
วันนี้จะนอนตรงนี้กันเหรอคะ
นอนตรงนี้นะแม่
นอนข้างนอกกันเหรอคะเก่งเนาะมีลูกมานอนเป็นเพื่อนด้วยนะ
นอนข้างนอกเลย นอนเป็นเพื่อนแม่ได้ไหม
เออเป็นเพื่อนมั่งก็ได้เป็นลูกกันไปมากแล้วอะก็เป็นเพื่อนกันมั่ง
ยังยังยังเป็นลูกแม่ได้ไหม
อืมพี่นุ่นมาเป็นเพื่อนแม่หรือ
หนูอยากเป็นเพื่อนแม่
อือรุ่นไหนเนี่ยรุ่นไหนเนี่ย
หนูรุ่นใหญ่ไฟกระพริบ
รุ่นรุ่นไหนเนี่ยจะพาดรุ่นมาเป็นเพื่อนเนี่ยฮะ
หนูอยากเป็นเพื่อนแม่
เขาก็มีแต่เฟซบุ๊กนะที่จะเป็นเพื่อนกันนะแกเป็นใครแกจะมาเพื่อนฉันนะไอ้บอ
หนูเป็นซุปเตอร์ไง
หืมชุบตาเหรออ๋อได้ค่ะ ใครๆก็อยากมีเพื่อนเป็นชุบตาเนาะ
ทำไมเกลียดหนูด้วยหนูเป็นซุปเตอร์
นี่แล้วก็อะไรเนี่ยไอ้ที่เบาะนี่ ที่คุดเล็บนี่มีแล้วทำไมเจ้าเจ้าเบิ่งตรงนี้ ฮะแล้วแม่จะนั่งตรงไหน
หนูสะดวก
อีกหน่อยแม่คงไปนอนในนั้นแกในไอ้ถ้ำเสือแกในไอ้โบ
เออ
พี่
นี่นี่นี่มี่
ยิ่งยิ่งไม่ขี้หูขี้ตาทำแฉะเปล่า
นี่นี่นี่มี่
อุ้ย น้องโบน้องพี่นุ่นเขานอนกับแม่แล้วโมจะนอนแต่แม่ไม่
หนูไม่อยากนอนกับมี่
ทำไมคะ
เบื่อมี่
เบื่อเออดีมึงโกยขี้เองเลยมึงหาข้าวกินเองนี้เจ้าโบ
หนูขอโทษคำพูด หนูขอโทษคำพูด เมื่อกี้หนูพูดเล่น
อืมมึงพูดจริงเหรอ พูดเล่นพูดจริงกูจะยกไปหมดเลยเนี่ยว่าเป็นเรื่องจริงหมดอะไอ้โบ
นี่นี่ยังมี
อืมเอาไอ้นุ่นตัวเดียวนี่แหละ
ยังมีคนเดียว
ตัดเล็บมันลองจะตายซะได้สามบ้านแปดบ้านอะ ทำยังก็เชือดคอ
ยังยังไม่กลัวไง
ไม่ต้องกลัวเลย ที่ทีแม่อุ้มนี่ควร ขบแม่ มีลูกพวกนี้นี่
รักหยอกจึงหยอกเล่นนะมี่
ขนาด ขนาดสองตัวแล้วยังเป็นอย่างนี้เนี่ย ยังไม่อยากให้ดูขาลายเป็นตุ๊กแกดิไอ้พวกเนี้ยวิ่งเล่นกันไหนแล้วนะ
ไหนกูดูขาหน่อย ไหนเขาดูขาพี่หน่อย
<laughs> หืม มาดูขาแม่แล้วมาดูขาแม่เลย
ไหน หนูดูขาพี่ได้ไหม
มานี่นอนนี่กับพี่นุ่นเนี่ย
ไหน นอนตรงไหนอะไรยังไง
มาตรงนี้ตรงนี้นี่
ไหนกูดูขาพี่หน่อย
จะมุ่นอะไรมึงจะไปเกิดใหม่ไงโบ <laughs> เข้าแม่งมันในท้องเนี่ยอะไปเกิดใหม่ไป
อะไรวะ ขึ้นไหมอะ
อือหือรักกันจริงลีคู่เนี้ย กูได้เบื่อหน่าย
หนูรักพี่นุ่นเนอะพี่นุ่นรักหนูไหม
มึงดูตัวดูตัวต้องก่อนจะไปนอนคู่กันนะไอ้โบ
หนูรักพี่นุ่นเนอะพี่นุ่นรักหนูไหม
เออถามเขาด้วย <laughs> ถามพี่มึงด้วยว่าเขารักแกไหมเนี่ยอีจ้าโบ
ยังยังเบื่อน้องโบเย่พี่นุ่นรักมี่คนเดียวพอ
อือหื อ เขารักไหมเขารักแกไหมไอ้โบพี่นุ่นน่ะ
พี่นุ่นก็รักหนู
ตัวเนี่ยจะนอนไม่ได้แล้วเนี่ยในนี้เนี่ยอีตรงนี้ทำไมไม่นอน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไว้ให้ตรงนี้ทำไมไม่นอน
หนูอยากนอนกับพี่นุ่นไง
เก้าอี้สี่ตัวนี่เวิงหมดอะหมีตัวนี้ดีตัวเดียวนะนั่งบีนั่งแบนอยู่เนี่ย
อยากนอนกับพี่นุ่นไง หนูอยากนอนกับพี่นุ่นไงหนูรักพี่นุ่นไง
อือหือ โอ้น่ารักเนาะ พี่นุ่นเขาก็คงชอบใจแล้วมั้งมีน้องเอาอกเอาใจอย่างเงี้ยใช่ไหมลูก
แม่เลี้ยวหัวให้หนูหน่อย
คอตกไปแล้วน่ะ
แม่เลี้ยวหัวให้หนูหน่อย
เลี้ยวหัว
ช่วยเลี้ยว
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เหม็น เหม็นแล้วจะปักซอยนู่นนะ เข้าบ้านมากินไอ้โบตีตบตั้งแต่ปากซอยนู่นนะ
อุ้ย จะพูดอย่างนั้นดิ จะเจอใจอะ
<laughs> ไม่ต้องสะเทือนใจสะเทือนใจอะไรละนี่ เรียบร้อยนะนั่งนี่ ขานี่ไฟเลย
ก็เรียกว่าคุณสตร
ไปไหนไปีไหนไปไหนไปไหนไปไหน
ไปไหน อะไรนะ
<laughs> นี่ไม่ต้องไปตามน้อง
แมวก็เป็นอะไรมี่
อืม ถ้าไปตามไม่ได้โบไอ้บาน นะลุงเนาะ นอนกับแม่ตรงนี้แหละไม่นอนนอกก็ดีมั่งฝนตก ยังนอนแต่แม่มั่งฝนตกเนี่ยโน่นมันเข้าไปในถุงแล้วเดี๋ยวมัดเลย มัดแม่งแฝนไว้นะเอาไปด้วยกันเลยตอนเนี้ย ดูสินะ ไปทำอะไรกันไหมนะ นอนแล้วว่ามึงจะปีนจะป่ายอะไรกันก็เรื่องมึง ไม่เอาก็พวกมึงแล้วปะ นอนละ ไม่เอาก็พวกมึงละ ใครดับไว้วะ